สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเราอีกครั้งนะครับกับ mini Slimpii นะฮะ ก็ถ่ายที่สระน้ำนะครับของบ้านผมแห่โพงนี่ไอ้สัตว์ ชิบหาย วันนี้ก็เปลี่ยน feel ใหม่นะฮะถ่ายที่สระน้ำ ที่บ้านนะ แอ๊กเลยไอ้สัตว์ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่างเลย
อะไรมีลูกอะไรด้วย
คอลีน
คอลีนพ่องเป็นลูกสึกมึงเหลือง
ไอ้สัตว์เป็นลูกกลมๆมึงจะกินมั้ยล่ะ
จริงปะ
อ้าวเฮียกูล้อเล่นน้ำเฮียอะไร
เดี๋ยวขอดู ไอ้ควาย
คอลีนไอ้สัตว์มึงลองดม
ที่วัดอุณหภูมิน้ำหรือเปล่า
คอลีนไอ้เหี้ย
อันนี้
อันนี้มึงเอาออกมาทำไมอ่ะ
<laughs>
อันนั้นที่วัดอุณหภูมิน้ำ
แฟนเพจ
แฟนเพจ Slimpii จบ
<laughs> SLIM นะครับ PII นะ Slimpii ครับ
ครับผมวันนี้ก็พบกับเพลงฮอยยิ้มนะฮะ
รอยยิ้มนะครับอาจแต่เป็นเสียงไม่ขนาดเป็นคลิปแบบนี้นะฮะ
ครับผม
วันนี้เมาแล้วนะครับก็เลย <laughs> มี
ไม่เมาได้ไงเป็นเรื่องของการมาดำชิบหายนี่หรือว่าดำอยู่แล้ววะ
ได้ ดำครึ่งหน้าครับ
หรือว่าดำอยู่แล้ว
ดำมือดำอยู่แล้ว
เร็วชาเช่โด
มา
เอากูเอาเลยแหละ
โอ้เอาใหม่
มึงเล่นอย่างนี้ด้วยเหรอ
MV
อ๋อเอวีได้
อย่าทำนะ
กูไม่ขำแล้ว
มีแค่ตัวเราเองไม่เคยจะสนใจว่าใครนั้นยังอยู่ ยังมีคนที่ทำทุกอย่าง อยู่ข้างกาย ในแววตาเก็บงำความทุกข์ไว้ในใจไม่เคยลืมก็ปล่อยเวลาปล่อยคืนละวัน ผ่าน ฉันต้องการแต่ชดใช้ อะไรสักอย่าง ที่ไม่เคยได้ทำให้เธอเลย ใช้เวลาอยู่แสนนานจนกว่าจะรู้ ถึงความหมาย ของทุกสิ่งที่เธอให้มา รอยยิ้มเพียงแค่เธอได้มองมาฉันก็เข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นฉันรักใน ตรงนี้ มีแค่เพียงเพลงหนึ่งที่แทนความจริงใจฉันจะรักษาเอาไว้ ให้เธอ นอนข นอนหลับตา
เออ
พอแล้วนั้นมันทำให้เธอจะ
แล้วทำไง
ลืมจงลืมเรื่องราวทุกอย่างให้ พ้นไป เตือนตัวเองหากเราต้องเสียใครคนหนึ่งที่เข้าใจ ก็จะไม่มีวันคืนเหมือนก่อนโอ้โอ้ฉันต้องการจะชดเชยอะไรสักอย่าง ที่ไม่เคยได้ทำให้เธอเลย
แล้วไงต่อ
ใช้เวลาอยู่แสนนานจนกว่าจะรู้
ถึงไหน
ถึงความหมาย ของทุกสิ่งที่เธอให้มา รอยยิ้มเพียงแค่เธอได้มองมาฉันก็เข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นเช่นไร ใน ตอนนี้ มีแค่เพียงเพลงหนึ่งที่แทนความจริงใจและฉันจะรักษาไว้ให้เธอ
มึงมุดน้ำไปไหนอ่ะ
ครับ
โอ้โหคุณนึกว่ามึงจะร้อง 3 4
รอยยิ้ม เพียงแค่เธอได้มองมาฉันก็เข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นเช่นไร ใน
ตอนไหน
ตอนนั้น
นี้
มีแค่เพียงเพลงหนึ่งที่แทนความจริงใจและฉันจะรักษาเอาไว้ตอนนี้แบงค์ร้องเลย
รอยยิ้มเพียงแค่เธอได้มองมาฉันก็เข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นเช่นไร
นี่ เขาเอง ใน ตอน
ตอนไหน
นี้ มีแค่เพียงเพลงหนึ่งที่แทนความจริงใจและฉันจะรักษาเอาไว้ ให้เธอ อ่ะท่อนรอ ตึงตึงตึงลองดู
ตอนไหน อ๋อ3 4
โอเค โอ้ คู คู ตีลังกาลงมาตากล้องถัดไปนะให้รัศมีมันตีลังกาพอดีนะ
ท้าใครไม่ท้าเสือกท้ากูไอ้เฟิร์ส มึงรู้จักกูน้อยไป
ตีลังกาตีลังกาโอ้ตีลังกาหลังด้วย
โด
เอาสิ
กูเรียนมา
เฮ้ย ไม่เอาไม่นับ ลังกาหลังอะไรของมึงอย่างนั้นน่ะ
มึงทำได้หรือเปล่ามึงทำได้กับกูอ่ะ
กูทำหน้าได้เลย
โอ้ยเหี้ย
กู จดจำ
แล้วนำไปใช้ไหม
ไม่ ของกูเรียนมา
มึงกูเรียนมา
อยากจบ